มีลิง มีซิกมาตอโล
Five, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming.
เมอร์ซี่มาไม่ทัน
Stop the payload.
This is gonna make you feel better.
ลิงบุกเข้าไปละ
You feel that?
ลิงบูเข้าไป ไปช่วยไม่ได้ หุ่นเกือบแตก
Oh, turn it up. Move to the beat.
ลงมาไหม โอเค นี่เสียงเมอร์ซี่ โอเค
I am loving this.
มันไวไปหน่อย เฮ้ย ชิป กูโทรเกม พัง
Let's up the tempo.
ปิดบูทถอย โอเค next ไป ฝั่งนู้นออก support ไม่ใช่ DPS ดูฟิกเก็บ2ฮิวให้ลิง ลิงโดดดิ เนิร์ฟบิทถอย เราเป็นเน้นใช้แล้ว รีโหลด สปีดบูทไล่ สปีดบูทไล่ ตาย
Time to accelerate.
มาซื้ออยู่ฐาน ดีว่าเรา ตรงนั้น มา ลงปุ๊บแม่งมาเลย เวรกรรม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ลง ตีพุทหนี เมอร์ซี่ตาย
Time to raise my APM.
ฮิลลิ่งบูท สปีดถอย น่าจะมีรอบปิงอะ ปิงตรงนี้ได้ ไม่ออกวันหนึ่ง จะถอนเปิดเมจ ชุบ มันจะยิงหัวอยู่นี่ ช้าไปเยอะ ใครอะ เมอร์ซี่กับใคร เมอร์ซี่กับไร เปิดไม่ค่อยสวยเลยมันแบบ ไม่รู้เปิดทำไม เห็นทีมเลือดน้อยอะ คิวบูท โอ้โหล้มเนี่ย มันเล็กว่ะผลักสปีดเมอร์ซี่เยอะได้ไหม สอง คิวบูทสปีด คิวลิ่ง รถมีคน ซัมบ้ามีคนแล้วซัมบ้าเนี่ย ที่ไปส่งเข้ามาละ แม่น เมอร์ซี่คิวกูปะสปีด พินสวย มีซัมบ้าโอ้อยู่จริงละ ช่วยโอเค ฟิลลิ่งบูท
This is gonna make you feel better.
หลบไปซ้าย มาทีมจะบุก สปีดบูทรหัสเรา ลูกพิษเก็บ ไม่ได้วะ ไม่ไหว ริปเปอร์ เมอร์ซี่แตกโอเค คุณแตก ถอยใช้สปีดบูทโอเคครอบโล่โอเค โดนเตะคนเดียวป่ะนะ โดนเตะคนเดียวหมูไม่โดน ไม่คุ้มพลาดอะ ดับเมื่อกี้ช่วยลิงไม่ทันหมูก็ไม่โดน พลาด ทิ้งบูท หุ่นแตก อยู่ไหนเนี่ย โอเคจบ sorry ไม่ได้เหรียญทองเลย
Play of the
ตายหนึ่ง ชุบเงี้ยเหรอ นึกว่าจะรอด ตายไม่คุ้มเลยมาซิชุบไม่คุ้มเลย เมื่อกี้เท่าไหร่ 4,000 แต่ว่าไม่ห่าง กันไม่มาก